ก็มาดูมาร์คไฟล์ซุปเปอร์ 200 นะครับ มาดูกันครับคันนี้เปิดที่ 79 นะครับ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เครื่องปั๊มดีนะครับ ไม่โหลดนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องอูมิโนะรถดั้มงอแงนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกหนักนะครับ ก็กำลังลองระบบดูนะครับ ดูครับไม่มีควันนะครับ โอ้สภาพเครื่องสวยมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ฝนตกนะครับ ไม่มีโหลดเลยนะครับ สลักแน่นช่วงล่างดีครับ วิวแน่นปึ๊กเลยนะครับคันนี้ ดูความเร็วความไวครับ ไม่โหลดครับ ระบบดีนะครับ เรื่องความไวต้องยกนะครับ ต้องยกให้เขาเลยนะครับสำหรับแมคโครนะครับ รุ่นนี้ ว่าไม่มีควันเลยนะครับ เวลาทำงาน เร็วแน่นเครื่องแน่นนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับรถคันนี้ ไฟฟ้าเต็มเป็นมาร์คไฟซูเปอร์ 200 นะครับ ดูดูดูครับดู ไม่มีโหลดครับ แต่สภาพสีไม่ค่อยสวยนะครับ แต่การทำงานนี่ 80% เลยนะครับ บูมอาร์มสวยครับ วันนี้อุปสรรคคือฝนตกหนักนะครับ อยู่ที่ชัยภูมิครับ ดูดูดูครับดู มันเดินแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินมันแข็งมากเลยนะครับ สภาพโดยรวมก็น่าใช้นะครับสำหรับรถ มาร์คไฟซูเปอร์ 200 นะครับ ยี่ห้อโกเบโก้นะครับ กองเสร็จก็จะได้เข้าโรงเก็บรถนะครับ
รถมาจากครับ รถมาจาก
ช่วงล่างครับ สวยครับช่วงล่าง สภาพก็ถือว่าสวยนะครับ ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ มาดูปั๊มครับ ปั๊มโคตรสวยเลยครับ รุ่นนี้ถ้าระบบเต็มนะครับ ทำงานไวครับ สู้กับซุปเปอร์ X ซุปเปอร์ XM ได้สบายเลยนะ ก็คลิปนี้นะครับ จากลากันนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ